รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
เริ่มต้นของ Queen Trail หยุดตรงนี้ก็สวยแล้วอ่ะ คือธรรมชาติ รังสรรค์ทั้งนั้นเลยเนาะ สวยตลอดทาง บางช่วงเนี้ยมันจะเป็นอุโมงค์อย่างเงี้ย ตรงนี้เนี่ยนะ พูดเลยคือจุดที่สวยมาก ถ้าเกิดคนมา hike ที่นี่ ขอให้เดินมาตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียก Wall Street แล้วเดินผ่านในช่องแคบตรงที่เขาเรียกซิกเนี่ย ที่แบบว่าพอโผล่เข้าไปแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นหลืบเป็นอะไรอย่างเงี้ยไงแบบสวยมาก ธรรมชาติคือที่สุดแล้วค่ะ สวยมากๆ ในความรู้สึกเราอะนะ เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมือนนิทรรศการที่แบบกลางแจ้งอะเป็นเหมือน art gallery เป็นเหมือน museum ที่แบบว่ากลางแจ้งที่เอาไว้ให้คนได้ดู ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองเราก็ยังคง road trip กันอยู่ที่อเมริกานะคะ เราไปไซออนมาแล้วเนาะ อันนี้เป็นอีกอุทยานหนึ่งค่ะ ที่เดี๋ยวเราจะมา hiking ก็คือ Bryce Canyon National Park นะคะ คือเรียกง่ายๆ อุทยานแห่งชาติ Bryce ก็แล้วกัน ซึ่งเรายังคงคอนเซปต์ Drive and Hike เนาะทริปนี้สนุกสนานกับไซออนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูว่า Bryce จะเป็นยังไง เขาบอกว่าที่นี่สวยกว่า ไม่รู้ว่าจะสวยกว่าจริงหรือเปล่า แต่ว่าดูจากรูปทรงดูจากภาพอะไรแล้วนั้น น่าจะเลิศเลยแหละวันนี้เตรียมตัวมา hiking เต็มที่เลยค่ะ เช่ารถก็ดีอย่างเงี้ยค่ะ นี่เช่ารถกับ Budget เนาะก็สะดวกแบบมีที่จอดปุ๊บ มีวิวสวยปุ๊บ จบเลย ก็เข้าไปเลือกรถกันที่ Budget นะคะ เป็นแอปพลิเคชัน หรือว่าจะเข้าไปที่ budget dot co dot th ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ค่ะ Dixie National Forest เนี่ย โอ้โห นี่แดดแดดหวานๆนะ เจอหินแบบสีส้มๆ แดงๆ เข้าไปนี่แบบว่า เสื้อเราจืดไปเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือสวยมากๆค่ะ อันเนี้ยอยู่ระหว่างทางที่จะเข้าไปที่อุทยานแห่งชาติไบรซ์นะ ก็เจออันนี้ก่อนเลย ซึ่งสวยงามมาก นี่คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนอะก็คือแบบเป็นหินที่เกิดขึ้นเองเงี้ย ใครไม่ได้เอาเหมือนแบบบางเมืองเขาเอาสีไปใส่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่เลย ซึ่ง ถัดจากดิกซี่มาเมื่อกี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นเอ่อ Red Canyon สวยขนาดนี้ต้องจอดรถค่ะ แล้วก็บันทึกภาพกันเล็กน้อย หลังจากนี้ไปเราคิดว่าน่าจะสวยแบบนี้เลย เพราะว่าในเขตตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหินสีอย่างนี้หมดเลย แต่ว่าเขาบอกว่าก็จะสลับไปตามแบบการกระตกกระทบของแสงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนอะบังเอิญตอนนี้มันแบบใกล้พระอาทิตย์จะตกนะแสงก็จะหวานๆหน่อยสวย สวยมากเลยอะถ้าเรามาเร็วกว่านี้แสงน่าจะสวยกว่านี้ คือตรงนี้เนี่ยมันเป็น Sunset Point เนาะ ก็พระอาทิตย์เนี่ยตกทุ่มครึ่ง ถ้ามาสัก หกครึ่ง มาเร็วกว่านี้ตรงนี้น่าจะแบบว่าสวยอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูว่ามันมี Sunset Point Sunset เอ่อ Sunrise Point ด้วยของใน Bryce เนาะ เดี๋ยววันนี้ไปลุยกันต่อค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่จะมาที่ Bryce เนี่ยเนาะ มีข้อแนะนำว่าที่พักที่จะเลือกพักเนี่ย ถ้าเราพักใกล้กับหน้าอุทยานอ่ะมันจะสะดวก เพราะว่าเข้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้ เข้าไปดูพระอาทิตย์ตกก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตั๋วเวลาเราซื้อมันมันอยู่ได้เจ็ดวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา สะดวกนะเราเข้าไปเข้าออกเข้าออกอะไรอย่างงี้ ซึ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะใกล้เลย อย่างเราเนี้ยเราก็เลือกพักที่นี่ เราก็เข้าไป search ใน booking dot com เลยค่ะ แล้วก็ search เลยว่า Bryce มันก็จะขึ้นมาหย่อมเนี้ยอยู่หน้าอุทยานเลย แต่ถ้าไม่เลือกตรงนี้เนี่ยต้องขับรถออกไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมง อย่างของเราโรงแรมที่เราพักเนี้ยเขาก็มี free shuttle เข้าไปในอุทยานด้วย คือถ้าใครอยากจะจอดรถไว้ที่นี่ แล้วก็นั่ง free shuttle เข้าไปก็ได้เลย หรือจะมีร้านอาหาร มีคาเฟ่ร้านขายหนังสือ รับจองทัวร์อะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยคือเป็นหย่อมเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครมา Bryce ก็แนะนำให้พักตรงข้างหน้าอุทยานเลยค่ะ อันนี้เราผ่านตรงทางเข้าอีกแล้ว เมื่อวานเรามาซื้อตั๋วไปแล้วเนาะตรงนี้ ตั๋วแบบนี้ เข้าได้ เจ็ด วัน โดยหลักๆก็ต้องบอกเลยว่า Bryce จริงๆแล้ววันเดียวอาจจะไม่พอด้วยซ้ำเนาะ เพราะว่า มันใหญ่แล้วมันมีสถานที่ที่น่าเที่ยวเยอะมาก แต่เดี๋ยวก่อนอื่นต้องไป Visitor Center ก่อนนะคะ จะได้รู้ว่ามีที่ไหนบ้างที่เราห้ามพลาด ที่จริงที่เนี่ยเขาจะมี free shuttle ได้เนาะ ก็คือจะขึ้นจริงๆเราก็ขึ้นจากโรงแรมได้แต่ว่าขับรถสะดวกกว่า เพราะเผื่อเราอยากถ่ายรูปจุดไหนสวยๆเราหยุดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาทำให้เห็นเลยว่าการที่จะเข้าไป explore ใน Bryce เนี่ยมันมีจุดไหนอะไรยังไงบ้าง โดยเฉพาะนี่ Bryce Amphitheater Region คือตรงนี้หุบทั้งหมดนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะลงไปเดินนี่ เห็นไหมมี trail ตึ๊ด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  นี่มี The Cathedral มีต่างๆ นานา นี่ Bryce Amphitheater ก็เดี๋ยวลงไปเดินเนี่ยค่ะ เป็น trail หมดเลย ก่อนจะเข้าไปเที่ยวนะคะ น่าสนใจมากก็คือใน Visitor Center เนี่ย นอกจากจะมี shop เฉิมให้ช้อปปิ้งอะไรเงี้ย มุมหนึ่งของใน Visitor Center เนี่ยก็จะทำเป็นห้องที่คล้ายเป็นเหมือน museum ย่อมๆอะค่ะ ที่ให้คนได้เห็น landscape โดยรวมของที่ Bryce เนอะก็จะเห็นหมดเลยว่าเป็นยังไงรวมถึงนอกจากเขาอธิบายจุดต่อเป็นจุดต่างๆ อย่างเช่นเนี่ย Vermilion Cliff หรือว่า Grey Cliff อะไรต่างๆ ก็ยังทำรูปทรงหินที่เราจะเห็นใน Bryce เนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ ว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเดินข้างในแต่ตอนนี้ขอเดินดูข้อมูลคร่าวๆก่อน นอกจากเขาบอกเล่าเรื่องราวในอดีตถึงแบบเออก่อนหน้านี้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในแถบนี้ คือกลุ่มไหนอะไรยังไงเนาะก็จะรวมถึงสัตว์ที่เราจะพบเจอในละแวกนี้ด้วยค่ะ ที่แบบที่เขาเคยเจออะไรอย่างเงี้ย ฮูดู เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะเขาเขาเรียกเสาหินแบบนี้ว่าฮูดูที่นี่ ก็จะเห็นเลยว่าในฮูดูเนี่ยจะมีพวกสัตว์ต่างๆอาศัยอยู่เนี่ยเป็นค้างคาวเป็นหนู เป็นพวกตระกูล lizard อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มุมนี้เขาอธิบายตั้งแต่แบบสิบห้าล้านปีที่ผ่านมา หกล้านปีสามล้านปีจนถึง สองหมื่น ปีว่ามันไอ้พวกหินพวกเนี้ยมันเกิดจากการกัดกร่อนอะไรยังไงเคยเป็นน้ำท่วมอะไรยังไง ทั้งหมดเนี่ยเป็นอะไรที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นล้วนๆเลยค่ะ เขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเมื่อ หกสิบ ล้านปีที่แล้วที่ ตรงนี้เคยอยู่ใต้น้ำมาก่อน ซึ่งพอมีการเปลี่ยนแปลงเปลือกโลกยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เปลือกโลกของพื้นแผ่นดินเนี่ยยกขึ้น ก็ตรงนี้ถูกยกตัวสูงขึ้นก็เลยเกิดการกัดเซาะแบบรุนแรงเนาะ จนแบบหินก็จะเป็นเสาดินเสาหินอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะคะ ตอนนี้เริ่มออกเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วค่ะ ตั้งแต่เปิดประเทศ เราเป็นอีกคนนึง ตั้งแต่เดือนกันยาปีก่อนนี่ก็เที่ยวมาตลอดเหมือนกัน ทีนี้มันจะเกิดปัญหาหนึ่งค่ะ ที่หลายคนเป็น เราเองก็เป็นเหมือนกันบางทริปเนาะ คือปัญหา jet lag ค่ะ jet lag คือเวลาบางทีเดินทางข้ามโซนเวลา เอเชียนี่ไม่ค่อยเป็น ยุโรปนี่บางคนเป็นบางคนไม่เป็น แต่ถ้าไปนานเป็นเดือนเงี้ยมันก็เป็นเหมือนกันเนาะ แต่อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นค่ะ jet lag หลายคนก็จะแบบ เอ๊ะพี่การแก้ปัญหา jet lag ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแนะนำแบบว่าอ๋อดื่มน้ำเยอะๆ ไปรับวิตามินดีหน่อย มันช่วยได้ หรือเวลาอยู่บนเครื่องหลีกเลี่ยง ชากาแฟแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือเพลาๆมันก็จะช่วยได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้มีอีกตัวช่วยหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยให้อาการ jet lag เนี่ยคลายลงก็คือนี่เลย เป็นเมลาโทนินค่ะ แผงหนึ่งมี สิบห้า เม็ดแบบนี้นะคะ สิบห้า เม็ดแบบนี้มันก็จะช่วยได้ กินก่อนที่เวลาที่คาดว่าจะนอน เหมือนแบบบินมาถึงกลับมาจากอเมริกาสมมตินะ บินมาถึงบ้านกลับมาใช้เวลาไทยพูดง่ายๆ สมมติว่าเรา expect ว่าเราแบบโอ๊ยวันนี้ต้องนอนเที่ยงคืน แต่ถ้าไม่กินนอนไม่หลับแน่ๆ เพราะมันยังใช้เวลาอเมริกาอยู่ เราก็กิน หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งก่อนที่จะนอน จะเคี้ยวก็ได้หรือจะกินกับน้ำก็ได้ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียว มันก็จะเริ่มเคลิ้มจะเริ่มง่วงขึ้น แล้วก็ทำให้หลับลึกหลับง่าย วันรุ่งขึ้นก็จะคืนเวลาเดิมใช้เวลาเดิมของไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่ง จริงๆมันไม่ใช่แค่ปัญหาของคนที่ jet lag เท่านั้นนะคะ คนที่นอนไม่หลับเรื้อรังก็เมลาโทนินช่วยได้เหมือนกันค่ะ ก็แม่เราเหมือนกัน อันนี้แม่เรากินนะว่ายุโรปอเมริกาเนี่ยเคลมว่าก็เหมือนเป็นสมุนไพรชนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนสูงอายุที่บ้านมีผู้สูงอายุมีคุณพ่อคุณแม่ที่หลับยาก หรือตื่นง่ายหรืออะไรเงี้ยหลับไม่ลึกก็เมลาโทนินเม็ดหนึ่งนี่ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ ก็เวลากินปุ๊บเขาก็จะหลับลึกขึ้นอันนี้แม่เรา แล้วแม่เรายิ่งกว่านั้นอีก ปรากฏว่ากินไปกินมาผิวเขาใสขึ้นเมลาโทนินมันช่วยไงเหมือนแบบผิว เอ๊ะแม่ทำไมผิวชมพูผิวใสอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวช่วยค่ะสำหรับนักเดินทางได้ค่ะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ เข้าไปที่ Instagram Juicy Journey นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้เป็นสินค้าเพื่อสุนทรียภาพของนักเดินทางค่ะ หนึ่งแผงราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าซื้อ ห้า แผงแถม หนึ่ง แผงก็ได้ไปเลย หก แผงนะคะ แต่ว่าถ้าแผงหนึ่งก็ ห้าร้อยห้าสิบ กินวันละเม็ดนี่นะคะ
อีกช่องทางหนึ่งที่สามารถสั่งซื้อได้ ไลน์มาที่ แอท KanClub ค่ะ สนับสนุนโดย Budget Thailand สายการบิน อี วี เอ
เดี๋ยวเราจะเริ่มออกสตาร์ทสำหรับ Bryce กันแล้วนะคะ hike แรกของเราวันนี้นี่เลยเราสตาร์ทที่ Sunrise Point ค่ะ ระดับความสูง แปดพัน วันนี้เนี่ย route คร่าวๆน่าจะประมาณ หก กิโล งั้นเราไปลุยกันเลยจะเจออะไร แต่ฮูดูเนี่ยน่าจะเจอแน่นอนฮูดูไปค่ะ คึกคักมาก ยังไม่ทันเดินไปไหนเลยอะแค่ลงมาเริ่มต้นของ Queen Trail หยุดตรงนี้ก็สวยแล้วอะคือธรรมชาติ รังสรรค์ทั้งนั้นเลยเนาะในความรู้สึกเรานะมันเหมือนเป็นห้องงานแสดงนิทรรศการศิลปะกลางแจ้งที่แบบว่าเราดูแบบเนี้ยไปเรื่อยๆไม่รู้เบื่อเลยแล้วข้างล่างมีเต็มเลย เสาหินที่ไบรซ์เนี่ยเขาเรียกว่าฮูดู คือไอ้แท่งหินยอดแหลมๆเนี่ยเขาเรียกฮูดู มันจะขึ้นเรียงกันเป็นแนว มีรูปทรงแปลกๆ ตามตำนานของพวกอินเดียนแดงเนี่ยเขาเชื่อว่าแท่งหินเหล่านี้เกิดจาก มนุษย์ที่ต้องคำสาปกลายเป็นหิน ก็น่าสนใจนะเรื่องนี้ เพราะว่าไม่รู้มาก่อนเหมือนกันว่าแบบเออพวกอินเดียนแดงเขาคิดอย่างนี้ ถ้าโดยรวมๆเนี่ยถ้าเห็นก็จะพบว่า Bryce Canyon ก็จะประกอบไปด้วยหินทรายสลับกับหินดินดาน ตั้งแต่ยุค Cretaceous จนถึงช่วงต้นของยุค Cenozoic ก็สะสมเป็นแบบนี้ในสภาพแวดล้อมแบบนี้มานาน เขาสันนิษฐานว่าเดิมเนี่ยตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่อะเนาะ พอน้ำตื้นขึ้นเรื่อยๆเป็นเวลาหลายล้านปีมันก็ทำให้เกิดการกัดกร่อนของแม่น้ำที่ไหลผ่านชั้นหิน ยิ่งพอรวมกับมันมีการยกตัวของพื้นดินด้วยอะไรอย่างเงี้ย แถบนี้เนี่ยเมื่อ เจ็ดสิบถึงห้าสิบ ล้านปีก่อนเนี่ยมันมีการยกตัว พอยกตัวของเปลือกโลกมันก็ทำให้เกิดหินที่รูปทรงแบบนี้ขึ้น พอกัดกร่อนทุกวันทุกวันทุกวันก็จนกลายเป็นแท่งเสาสวยงามในปัจจุบัน คือแสงที่ตกกระทบเนี่ยนะบางทีแล้วแต่เวลามันก็จะกลายเป็นน้ำตาลแดงบ้างชมพูบ้างแดงบ้าง คือไอ้ตรงนี้เนี่ยแต่โดยรวมเขาบอกว่ามันเกิดจากข้างในเนี่ยมันมีแร่ฮีมาไทต์ซึ่งมีธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบ แล้วก็มีแร่ลิโมไนต์ไพโรลูไซต์ซึ่งไอ้พวกนี้มันจะให้สีเหลืองสีม่วงสีต่างๆ ซึ่งหินแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีความทนทานต่อการกัดกร่อนเหมือนกันนะ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วคือสวยมากๆ ไม่ใช่แค่สวยงามนะคะ มันยิ่งใหญ่อะ ยิ่งใหญ่ในที่นี้คือพวกหินเหินอะไรเหล่านี้พอเรามายืนใกล้ๆเรารู้เลยว่า โหมนุษย์ ตัวเล็กนิดเดียวอะเมื่อเทียบกับธรรมชาติคือธรรมชาติยิ่งใหญ่เสมอค่ะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนก็จะเรียกว่าที่นี่ว่า Bryce Canyon แต่เอาจริงๆอ่ะเขาบอกว่าไม่น่าเรียกว่าแคนยอนเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ใช่ภูเขาที่ถูกกัดเซาะด้วยแม่น้ำคือถ้าเป็นภูเขาที่ถูกกัดเซาะด้วยแม่น้ำอันนี้เขาเรียกแคนยอนแต่ชาวอินเดียนแดงก็จะ มองว่าตรงนี้เป็นหินแดงเออคือใครก็ตามที่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วมองไปในหุบกว้างตรงนี้ก็จะเห็นภาพแบบเสาหินรูปร่างต่างๆซึ่งเราคิดว่ามันสวยงามมากแต่บางคนก็บอกว่าเนี่ยคือเสาหินรูปตุ๊กตาอินเดียนแดง เป็นการไฮที่สนุกมากเพราะว่า <laughs> วันนี้มันไม่ได้เดินแบบ <laughs> ชันนะคือมันก็จะเป็นการเลาะไปในเสาหินนี่แหละค่ะซึ่งแบบข้างในอย่างที่เล่าไปแล้วเนาะเมื่อกี้ฮูดูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งง่ายเพราะว่าเขาจะปักป้ายไว้เลยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นจุด sunset point sunrise point หรือใครจะเดินอยู่ในตรงเอ่อ Queen Trail นี่ก็ก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันสวยตลอดทางบางช่วงเนี้ยมันจะเป็นอุโมงค์อย่างเงี้ยแล้วพอลอดออกมาแล้ว โอ้โหแบบสวยมากๆ แล้วคิดดูว่าถ้าเกิดมาช่วงแสงหวานๆนะเช้าหรือเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะก็แบบอื้อหือสวย มีคำแนะนำค่ะว่าสำหรับใครที่จะมาก็อย่างนี้ดีกว่า หมวกจำเป็นมากมันร้อนเอ่อแว่นตากันแดดครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เสื้อที่มันแบบ โปร่งโล่งสบายอย่างเมื่อเช้ามันหนาวเมื่อเช้าหนึ่งองศาที่ไบรซ์ เอ่อแต่พอสายๆแดดมาปุ๊บก็เอ่อถอดสเวตเตอร์อะไรได้ แต่ว่าก็เตรียมเสื้อที่มันเวลาเหงื่อออกอะให้มันแบบว่าโปร่งได้มันจะได้ไม่ไม่ไม่ร้อนมากอะไรเงี้ยไม่งั้นมันยิ่งเพิ่มความร้อนเข้าไปใหญ่ ก็ประมาณนี้ค่ะ พูดถึงไบรซ์เนี่ยนะคะเป็นอุทยานที่เขาตั้งชื่อตามอีเบนเนเซอร์แล้วก็แมรี่ไบรซ์ค่ะ ซึ่งเขาเป็นพวกมิชชันนารีแล้วก็เป็นช่างไม้ เขาเข้ามาตั้งรกรากในแถบนี้ตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มีการสร้างทางสำหรับขนไม้บริเวณนี้เนาะแต่ก่อนมันมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นอกจากไม้เนี่ยก็ยังมีพวกพืชพันธุ์ต่างๆ สัตว์ทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พวกอินเดียแดงก็เลยตั้งชื่อหุบเขาต่างๆ ตามนี้ตามคนที่เข้ามาเริ่มตั้งรกรากก่อนเลยก็คือ Mary Bryce
You're all that I could see. You're all that I could see
เรามาถึงจุดที่ตรงนี้ก็คือ junction นะคะ ตรงนี้มีหลาย trail ที่สามารถแยกไปตรงจากตรงนี้ได้ อย่างเช่น ถ้าจะไปจุดที่เขาบอกว่าสวยมาก แต่ต้องใช้เวลาประมาณสักเอ่อมันยากอ่ะ อันเนี้ยก็คือ Peekaboo คือต้องมีเวลาแต่เราอ่ะเดี๋ยวจะไปทางอีกอีกมุมหนึ่งเราก็เลยเปลี่ยนใจ ก็คือถ้า Peekaboo ก็ต้องนี่ไปทางนี้เลยค่ะ แต่ถ้าใครจะ Navajo Loop ก็คือตรง loop นี้เลย วนตรงนี้ แต่ถ้าใครจะไป Queen Queen Trail ก็ที่เรามาตรงนี้มันก็จะมีหลายจุดนะที่เราสามารถจะไปได้ แต่เราเดี๋ยวเมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าจุดที่สวยจุดหนึ่งก็คือ Wall Street อาจจะเดินอย่างนี้หน่อย เขาบอกอาจจะอย่างนี้หน่อยแต่สวยแน่นอน ตรงนี้เนี่ยนะ พูดเลยคือจุดที่สวยมาก ถ้าเกิดคนมา hike ที่นี่ขอให้เดินมาตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียก Wall Street งงเหมือนกันทำไมเรียก Wall Street แต่ความรู้สึกเรานะ เหมือนตอนเราไปเพทราแล้วเดินผ่านไอ้ช่องแคบตรงที่เขาเรียกซิกเนี่ย ที่แบบว่าพอโผล่เข้าไปแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นหลืบเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบสวยมาก ดูโน่นดูโน่นเราไต่ไต่ไต่ขึ้นมาอย่างเงี้ย จากตรงนู้นเลย เราเดินมาจากฝั่งนู้นฝั่ง Sunrise นะ แล้วก็เลาะมา Junction เลาะมาตรงนี้แล้วก็ไต่ไต่ไต่ขึ้นมาตรง Wall Street สวยมาก แต่ก็ เหนื่อยพอตัว ไปกันต่อค่ะ ปิด route แล้วค่ะสำหรับการ hiking route แรกของเราเนาะ Queen Garden Trail แต่ว่ามันรวมอยู่ในหลายอันเหลือเกิน แต่เราแวะถ่ายรูปด้วยอะไรด้วยไง จริงๆ ถ้าเดินประมาณนี้ก็ สองชั่วโมงน่าจะได้ แต่เราแวะถ่ายรูปตลอดทาง โอเค เดี๋ยวพักแป๊บนึง เดี๋ยวไป hiking กันต่อค่ะ
ในช่วงวัย ห้าสิบ ผมยังมีความสุขกับการทำงาน และเต็มที่กับการใช้ชีวิต ผมสนุกกับความท้าทายใหม่ๆเสมอ แล้วไลฟ์สไตล์แบบผมควรเลือกความคุ้มครองแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพ แข็งแรงแค่ไหนก็เจ็บป่วยได้ ที่สำคัญต้องไม่เป็นภาระกับใคร หมดกังวลกับค่าห้องและค่ารักษาพยาบาล Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
บ่ายๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ได้กาแฟรสชาติกลมกล่อม หอมๆนี่เป็นอะไรที่เลิศมากเลยค่ะ แต่วันนี้คอกาแฟต้องฟังค่ะ เพราะว่าเรามีกาแฟที่เป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนรักสุขภาพค่ะ นี่เลย เอ บี Coffee ค่ะ ซองนี้นี่ที่เห็นอยู่นี่นี่แบบโอ้โห อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ ไม่มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่อะไรไม่ดีเท่าในนี้เนี่ยรวมเอาพวกวัตถุดิบที่คัดเกรดพรีเมียมมากกว่า สามสิบ ชนิดค่ะ รวมอยู่ในนี้ เป็นต้นว่าส่วนผสมของรังนกแท้จากไต้หวัน คอลลาเจนไดเปปไทด์จากญี่ปุ่น มีส่วนผสมอีกเยอะเลยค่ะ ที่ช่วยบำรุงข้อต่อกระดูกผิวพรรณผมเผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่าอร่อยด้วยดีด้วยเนาะไม่มีน้ำตาลทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะ เอ บี Coffee กาแฟทางเลือกใหม่เพื่อคนรักสุขภาพค่ะ สนับสนุนโดย GoPro Thailand by Mentagram Booking dot com แล้วก็ลงจาก shuttle มาแล้วเนาะ อย่างที่บอกไปค่ะที่นี่เนี่ย อุทยานในอเมริกาเนี่ยสะดวกสบายมาก เขาวางระบบในเรื่องการเดินทางในอุทยานเอาไว้แบบ service ดีมาก มี shuttle ทุก สิบ นาทีทุกจุดเลยทุก station station นี้เป็น station สุดท้ายนะคะ ก็คือตรงนี้ Bryce Point เราอยู่ที่ Bryce Point เป็นอีก hike หนึ่งที่เราจะทำในวันนี้ในที่ที่ Bryce นะ trail ต่อไปที่เราจะเดินก็คือ Rim Trail นะ ประมาณนี้ค่ะ สองกิโลครึ่งได้ Rim Trail เดินจาก Bryce Point มาที่ Inspiration Point ซึ่งตรงนี้ประมาณ สองกิโลครึ่ง เห็นไหมคะว่านี่เขาเขียนเอาไว้ว่าเอ่อ Bryce Point เอ่อความสูง แปดพันสามร้อย จะสังเกตว่าที่ Bryce เนี่ยความสูงเนี่ยจะสูงกว่าไซออน ดังนั้นเนี่ยเอ่อพอช่วงหน้าหนาวที่นี่ก็จะมีหิมะตกพฤศจิกาธันวาอะไรอย่างเงี้ยหิมะคลุมอะไรอย่างเงี้ยก็สวยไปอีกแบบหนึ่งแต่หนาวแน่ๆขนาด เรามาอันนี้เดือนกันยานะ คืนตอนตื่นมาหนึ่งองศา นี่ยังไม่เข้าฤดูหนาว ยังไม่เข้า autumn เลยนะ นี่ปลาย summer หนึ่งองศาคิดดูว่าหน้าหนาวจะขนาดไหนก็คือเย็นแล้วอะไรเงี้ย ข้อสำคัญไม่ได้เตรียมอุปกรณ์หนาวๆมาด้วยไงเรื่องของเรื่อง โหเห็นวิวแล้วแบบว่า <laughs> Amazing มาก ธรรมชาติคือที่สุดแล้วค่ะ สวยมาก ๆ ในความรู้สึกเราอะนะ เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมือนนิทรรศการที่แบบกลางแจ้งอะเป็นเหมือน art gallery เป็นเหมือน museum ที่แบบว่ากลางแจ้งที่เอาไว้ให้คนได้ดูสีสันที่มันเปลี่ยนไปตามแดดทาบลงสีก็เปลี่ยน หรือแม้กระทั่ง ย้ายจากโซนนี้แดง โซนนี้ขาว โซนนี้เหลืองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ มันคือความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติล้วนๆเลย ตรงนี้คือ Bryce View Point ถ้ามาแล้วอยากให้ทุกคนมาถึงตรงนี้ค่ะ สวยมากๆ สำหรับใครที่อยากจะเดินทางไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราจับมือกับ Go Together Travel แล้วก็ Get Awaycation ค่ะสำหรับ Go Together Travel เนี่ยก็จะมีทริปไปซาอุดิอาระเบีย แต่ว่าปัญหาเรื่องวีซ่งวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราต้องเลื่อนแผนการเดินทางจากเดิมต้นเดือนตุลาไปเป็นปลายเดือนพฤศจิกายน โทรไปถามกับ Go Together Travel ได้ค่ะว่าเปลี่ยนวันเป็นวันที่เท่าไหร่อะไรยังไง แต่ที่ไปแน่นอนแล้วออกแน่นอนแล้วเนี่ยนะคะก็คือ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาค่ะ เราจะไปเลบานอนซีเรียกันไปดูเมืองเก่าแก่สุดยอดความคลาสสิกของโลกก็จะไปที่ทริปนี้กันเลบานอนซีเรีย สอบถามที่ Go Together Travel ได้ค่ะ ส่วน Get Awaycation นั้น หนึ่งถึงแปด ธันวาเรามีทริปไปดูแสงเหนือกันที่ฟินแลนด์เนาะใครอยากหนาวหนาวอะไรอย่างงี้ก็สอบถามที่ Get Awaycation ได้ รวมถึงทริปเขาดาวปลายปีค่ะโมร็อกโก ยี่สิบแปด ธันวาถึง แปด มกราไปเขาดาวกลางทะเลทรายซาฮาราด้วยกันเมืองสวยๆ อย่างมาราเคชก็รอทุกคนอยู่นะคะ ก็สอบถามที่ Get Awaycation ได้เลยค่ะ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าเป็นอีก episode หนึ่งของทอล์คเรื่องเที่ยวค่ะ ที่ใครชอบ hiking คุณจะต้องตามรอยมาแน่นอน ภูมิใจนำเสนอมากสำหรับอุทยานแห่งชาติไบรซ์เนาะมันต่างจากไซออนไซออนก็จะเป็นภูเขาภูเขาอะไรเงี้ยไอเนี้ยทั้งหมดอยู่ในนี้หมดเลย เหมือนซ่อนอยู่ซ่อนอยู่ในหุบอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง mood ก็จะต่างความสวยก็จะแตกต่างถ้ามาก็ขับรถล่องมาเรื่อยอ่ะก็สนุกดีค่ะ ก็เป็นเหมือน Drive and Hike อะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เป็น episode ที่สองนะคะขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ Budget Thailand ค่ะ รถเช่าสะดวกสบายมากจากสนามบินลอสแองเจลิสขับมาเลยยาวมาเลยค่ะ มาไซออน หรือใครจะเข้าตรงฝั่งแกรนด์แคนยอนก่อนก็ได้ หรือใครจะเช่าแล้วขับไปลาสเวกัสอะไรได้สะดวกหมดเลย เลือกรุ่นรถเลือกเกียร์เลือกขนาดของรถประเภทของรถอะไรเงี้ยขนาดเราคงราคาอะไรอย่างงี้ได้หมดเลยทำประกันให้พร้อมนะคะ จะได้แบบว่าขับขี่แบบสบายใจนิดนึงเนาะก็ต้องขอขอบคุณ Budget Thailand ด้วยนะคะ รวมถึง Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ GoPro Thailand by Mentagram True Move H ไม่พลาดทุกการสื่อสารค่ะ เอ บี Coffee ด้วย รวมถึง Booking ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เรายังไปกันต่อนะ เดี๋ยวไปอุทยานหน้า จะไปที่ไหนต้องติดตามเราค่ะ ท่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ